ฉันก็แรงตลอดยิงยุคนี้นะยีบอกให้นะบอกตื่นนะ คือยาบามันโตกหมากมันนาว่างหมากฉันก็ไม่รู้ว่ามันเป็นบันปลือเทวาตอนนี้มันหล่นหมากจับวันหนึ่งห้าล้านเม็ดสิบล้านเม็ด เซเม็ดลอยสิบเม็ดสามร้อยบาท นี่ล่ะชุดเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกระบี่ซึ่งไล่การซ้ำซ้อนกันสะเทือนใจมาก นี่ฉันแรงในฐานะผู้ปกครองคือเป็นห่วงมากว่า ความปลอดภัยของลูกหลานโมฉันน่ะอยู่ตรงไหนเพราะว่าเด็กเราไปโรงเรียนเราไม่รู้ว่า นอกจากให้เด็กๆลูกหลานเนี่ยอยู่ไกลจากยาบ้ายาเสพติดตีหลอนบ้านหลอนเมืองแล้วไม่รู้มันมาทะลักมาจากไหนจากอู้นะมดไม่รู้ว่ามาตรการไม่แกล้งแรงบันปลือกับสองคือถ้าไม่ไปเสพกันเราต้องไม่ลอยเป็นเนื้อเมื่อไรเมื่อน้องสามคนเตกระบี่เตเตเข้าพนมโตกับเนี่ยเนี่ยก็นี่ก็ต้องแสดงความเสียใจอย่างสุดซึ้งกับครอบครัวของผู้เสียชีวิตด้วยแล้วก็ขอขอให้ทางกฎหมายก็เรียกว่าลงมาตรการขั้นเด็ดขาดกับ ไอ้ตอยค่ะลองจัดการอะไรสักที่ไว้เป็นตัวอย่างสังคมว่าต้องทำบันปลืออืม